ถ้าเราลงทุนหรือออมเงินผ่านธนาคารซึ่งมีดอกเบี้ยน้อย1กว่า 1% เนี่ยนะคะ โดยการเก็บเงิน 7 ปีเดือนละ 2,000 เหมือนกัน เทียบกับ การออมเงินให้ได้ผลตอบแทน 10% เมื่อครบอายุ 60 ปี หากเราได้รับผลตอบแทนที่ 1% เราจะมีเงินอยู่ที่ 240,000 บาท แต่ถ้าเราลงทุนให้ผลตอบแทนที่ 10% เมื่อครบ 60 ปี เราจะมีเงินเก็บอยู่ที่6 ล้านหนึ่ง
ไม่ว่าท่านจะทำงานในองค์กร ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอิสระ หรือไม่ว่าท่านจะเป็นนักธุรกิจ ท่านสามารถเป็นนักลงทุนได้
ถ้าท่านซื้อหุ้นนะฮะในจังหวะที่แตกต่างกันเนี่ยผลตอบแทนจะต่างกันมากๆ
หุ้นกู้ก็มีความเสี่ยงนะฮะความเสี่ยงอันแรกก็คือเรื่องของสภาพคล่องนะฮะก็ต้องยอมรับครับว่า หุ้นกู้เนี่ยสภาพคล่องน้อยถ้าเราจะขายเนี่ยเราต้องขายในตลาดรองซึ่ง เราอาจจะขายไม่ได้ทันทีหรือถ้าเราจะขายเนี่ยก็อาจจะขาดทุนก็ได้นะครับ
กลไกความสำเร็จที่สำคัญคือต้องวัดผลบ่อยๆ คือถ้าเราไม่วัดมันเลยอ่ะมันก็จะโอกาสสำเร็จก็จะยิ่งน้อย สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องทำเลยในการลงทุนคือการกระจายการลงทุนนะครับ กระจายไปในหลาย ๆ ชนิดสินทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองคำนะครับ กองทุนหุ้นต่างประเทศกระจายมันออกไปนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเอาไข่ใส่ตะกร้าไว้ในใบเดียวนะ ถ้าตะกร้ามันตกพื้นมันก็แตก ก็เอาไข่อะคือเงินเราอะไปใส่ไว้หลาย ๆ ตะกร้าด้วยนะครับ เพื่อให้มันปลอดมันไม่ใช่มันเวลามันแตกมันก็แตกบางส่วนไม่ใช่แตกหมดเลย
ถ้าอยากเข้ามาในโลกคริปโตเคอเรนซีและในช่วงตลาดหมีในช่วงนี้คือสำคัญเลยทุกคนต้องลงทุนด้วยความระมัดระวัง
ให้เรามองแบบนี้เราส่งเงินเข้ามาทุกเดือน ส่งเงินเข้ามาทุกเดือนไม่ว่าแผนการลงทุนที่เราอยู่จะเป็นแผนอะไรก็ตาม นะคะเมื่อส่งเข้ามาราคาลงก็ซื้อได้ถูกถูกไหมเก็บหน่วยเก็บหน่วยเก็บหน่วยแล้วเราก็ไปดูว่าวันที่เราจะออกจากราชการเรามีหน่วยสะสมอยู่เท่าไหร่แล้วไปคูณราคาสุดท้ายเราดูตรงนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นมองวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะมองวิกฤตให้เป็นโอกาสสมาชิกกบข.เกษียณแล้วหรือลาออกรับเงิน2ทางทางแรกรับเงินก้อนจากกบข.ทางที่2รับเงินบำนาญกับบำเหน็จจากกรมบัญชีกลางนะคะ
ในฐานะที่ได้ทำโครงการนี้ได้เห็นปัญหาของ การเป็นหนี้ของตำรวจ และได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลาย ๆ ท่านที่เป็นหนี้นะครับ ก็รู้สึกน่าเห็นใจว่าหนี้เนี่ยมันก็เกิดจากตัวเราเอง การวางแผนการใช้เงิน ตั้งแต่เรายังเป็นหนุ่มเป็นสาว ต้องวางแผนแล้วครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอายุมากขึ้นมาแล้ว มันเป็นหนี้ที่มันจะชดใช้ไม่ได้ ข้อ 3 ผมขอให้กำลังใจทุกท่านครับ ที่เป็นหนี้วันหนึ่งมันก็หมดครับ แล้วชีวิตเราก็จะมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
ก็เรื่องการลงทุน เกี่ยวกับการออมเงินแล้วก็ลงทุนยังไงให้เกิดผลได้มากที่สุดอะค่ะรู้สึกว่าโอเคค่ะ <laughs> ได้รับความรู้เยอะเลยเกี่ยวกับ หลายๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องการลงทุนการวางแผนเงินไว้ใช้ในอนาคตเนี่ยค่ะ
ตั้งหน้าตั้งตาที่จะมาฟังเลยก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องกบขครับผมเพราะว่าผมมองว่ากบขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใกล้ใกล้ตัวเรามากๆแล้วก็ มันทำได้ง่ายครับผมแค่แบบ แค่ทุกวันนี้เราก็มีอยู่แล้วครับกบขอะไรเงี้ยผมคิดว่าเราสามารถ ผมอยากที่จะเข้าใจหลักการมันจริงๆแล้วก็ อยากที่จะเอาความรู้ตรงนี้ไปส่งต่อให้กับคนอื่นด้วย ครับ
เรื่องของโครงสร้างหนี้ของข้าราชการตำรวจครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีใครมาเข้าร่วมโครงการเราจะได้แนะนำได้ว่าโอเคให้เข้าร่วมโครงการเพราะว่าตลเนี่ยมีนโยบายที่MOU กับธนาคารต่างๆเนาะแล้วก็สามารถที่จะเข้าให้ข้าราชการในตำรวจในสังกัดเราเนี่ย เข้าร่วมโครงการเพื่อจะปรับลดหนี้สินตรงนี้ได้ครับ
ก็รู้สึก แบบ ประทับใจมากครับเพราะว่าพี่ๆมาให้ความรู้แบบว่าดีมาก การลงทุนเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากครับควรศึกษาเอาไว้ จะไปศึกษาวิธีการแบบว่าลงทุนเกี่ยวกับเรื่องหุ้นเพิ่มเติมขึ้นครับ